ขออนุญาตค่ะ
ทำไมวันนี้นักเรียนมาสายอ่ะ
อ๋อพอดีว่ารถติดไฟดับน้ำท่วมอะค่ะ
อ๋อไม่เป็นไรวันนี้ครูมีเรื่องสำคัญจะมาสอน
ทำไมวันนี้มาสายจังอ่ะ อ๋อพอดีว่ารถติดอ่ะ อ๋อ ความจริงอ่ะตื่นสาย ตอนหลังก็ตื่นเช้าๆนะ เออแล้วไอ้ชุดเนี่ยมีกันเหรอ ใช่ใช่ไปผิดนะเนี่ย ขอบคุณค่ะ อุ้ยไปเลย ฮัลโหลค่ะ พัสดุมาส่งเหรอคะ อยู่หน้าโรงเรียนใช่ไหมโอเคค่ะ เดี๋ยวลงไปเอานะคะ ค่ะ เธอส่งเราไปเอาของหน่อยสิ มีของมาส่ง ได้สิได้สิ ผู้ค้าเรียกไปเข้าห้องน้ำค่ะข้างหน้าค่ะ
ว่าแต่แกสั่งอะไรมาเหรอ
ไม่บอกไม่บอกเดี๋ยวก็รู้ ขอบคุณนะคะ โอนให้แล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ
ไปดูกันเถอะ
มาดูของ
โอ้ มีอะไรบ้างอะแก
ตัวนี้เด่นมาก เพราะว่าเป็นชุดลดความอ้วนหุ่นสวยเพรียวภายใน3-7 วันดีที่สุดเลย
โอ้ยดีเวอร์
อันนี้สมุนไพรลดน้ำหนักควบคุมความหิวนะ
อืม
กาแฟไว้กินตอนเช้าสวยใสหุ่นสลิมเลย
มาก
สนใจไหมสนใจไหม
อืมไม่เอาดีกว่าเฮ้ยใครจะของฉันวะ เฮ้ยแกแต่มันไม่มีฉลากนะแกกล้าใช้เหรอ
กล้าสิก็รีวิวมันดีมากเลยนะ ไม่เคยเจอหรอแก
แกใช้คนเดียวไปเถอะ
อ้าวทำไมอ่ะ ไม่กล้าใช้หรอ
เออเชิญสวยไปคนเดียวเลย
โอ้ย งั้นสวยคนเดียวละ
อืม
ไม่อยากสวยด้วยใช่ไหมสวยคนเดียวก็ได้จ้าไปละบายชวนเพื่อนใช้เพื่อนก็ไม่ใช้ไม่เป็นไรสวยคนเดียวผอมคนเดียวก็ได้
บ๊ายบาย
น้องครับน้องครับ
ใครเรียกอ่ะ
สวัสดีครับพี่เป็นแกนนำอย.น้อยพี่เห็นว่าน้องอ่ะซื้อยาลดความอ้วนหรือยาลดน้ำหนักมารับประทานเองซึ่งพี่ว่ามันไม่ปลอดภัยมากๆเลยนะครับเพราะว่ายาลดความอ้วนหรือยาลดน้ำหนักนั้นไม่ควรซื้อมารับประทานเองเนื่องจากยาลดความอ้วนหรือยาลดน้ำหนักนั้นมีความเสี่ยงสูงและไม่ปลอดภัยเพราะมีการลักลอบใส่สารไซบูทามีนซึ่งเป็นสารที่อย.นั้นยกเลิกทะเบียนยาไปแล้วหากยังใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีสารนั้นนั้นอาจจะมีความเสี่ยงและเป็นอันตรายต่อร่างกายเช่นหัวใจวายตายได้
จริงเหรอคะเอ้าแล้วทีนี้หนูจะทำไงให้หนูหุ่นสวยล่ะคะ
น้องอยากผอมใช่ไหมครับวันนี้พี่มีวิธีมาแนะนำเพียงแค่น้องนั้นลดของทอดของมันของหวานและอาหารประเภทแป้ง ออกกำลังกายให้สม่ำเสมอพักผ่อนให้เพียงพอควบคุมอาหารการกินรับประทานอาหารให้ครบ5หมู่และที่สำคัญอย่าหักโหมที่จะทำในสิ่งเหล่านี้มากจนเกินไป
อ๋ออย่างนี้นี่เอง ขอบคุณพี่มากเลยนะคะ
เสื้อโฆษณาขี้จุขี้โวขี้โมเป็นหูเป็นตา
หนูไม่ใช้แล้วค่ะหนูจะไม่ทิ้งแล้วค่ะ
แจ้งข่าวสารมาตี้1556 สายด่วนอย.เนอเจ้า